ระยะเวลานานไหมกว่าจะตัดสินใจเอากี่เดือนกว่าจะเออโอเค
เอ่อ จริงๆเราก็คิดมาตั้งแต่ต้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอะค่ะใช่แต่ว่าก็แค่เหมือนกับเอาจริงๆก็เสียใจไหมก็ยังเสียใจอยู่ก็ยังเสียใจแบบ
อืม
เพราะว่ามันก็คบมานานอะไรอย่างเงี้ย
อา งั้นพี่ขออนุญาตย้อนถามได้ไหม
ไม่งั้นอยาก เออมันมีสัญญาณไหมหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงยุติความสัมพันธ์
อาแบบ
เออ หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันก็เหมือนกับพวกเราอยากจะแยกย้ายกันไปเติบโตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าแบบอุ้ยรักกันน้อยลงหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนกับ พอยิ่งเราโตเนาะเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคความรักอย่างเดียวบางทีมันก็อาจจะไม่ได้มากพอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราอาจจะอยากแยกกันไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็เราก็ยังห่วงใยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหมือนว่าพี่แหลกพูดอย่างนี้พี่รู้สึกว่าความรักมันน้อยลงเหรอครับหรือความรักมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
อืมันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกสำหรับหนูนะแล้วก็หนูแค่รู้สึกว่าเออมันอาจจะ มันมีอะไรหลายๆอย่างมากกว่าเรื่องที่เรารักกันมากพอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วหนูกับเขาเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรกันมา
อืม
ตลอดอยู่แล้วแบบเราค่อนข้างจะเห็นอะไรตรงกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม แล้วพอไม่มี
ก็นั่นแหละมันก็เลยมาเป็นที่มาของคำถามว่าในเมื่อที่ผ่านมามัน
เออไม่มีปัญหา
เออแล้วทำไมอยู่ดีมันถึง
อืม
เกิด
ยุติ
อืมหนูคิดว่าเราคิดกันมานานแล้วด้วยความที่เราทำงานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยมั้งคะอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานเรามันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวหนูเองก็มีเป้าหมายแบบนึงเขามีเป้าหมายแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อา แต่จริงๆต่างคนต่างมีเป้าหมายแต่ก็เดินไปพร้อมด้วยกันได้นี่จับมือเดินไปด้วยกันเนอะ
อืม <laughs> มีคนถามเยอะมากแต่ว่า
เออ
ในความรู้สึกหนูกับเขาเหมือนเราคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะ แยกกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องของอนาคตว่าโอเคอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันเพราะว่าเราอยากทำตัวของเราทั้งสองคนแบบ ไปในจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะ เขาเรียกว่ายังไงดีเหมือนเดินทางไปแล้วมั่นคงแล้วก็อยู่ในทางของเราอะไรอย่างเงี้ยอยากแยกกันทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อาพอฟังอย่างนี้เพื่อน
อ่ะไม่งั้นพี่ขอถามเรื่องสาเหตุการอาจมีบุคคลที่สามไหมลูก
เออ
อ่าไม่มีเลย
อา
ค่ะเป็นเรื่องของ
คนสองคนเลย
การใช้ชีวิตล้วนๆใช่ค่ะ
เออ
เรากับเขาใครที่เป็นคนพูดก่อนตัดสินใจมาคุยกันก่อน
เรื่องเนี้ยจริงๆคุยกันมานานทั้งสองคนอยู่แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยหรือเราควรจะแยกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ไม่งั้นพี่ถามแล้วระยะเวลาในการคบกันนานมันมีผลต่อการตัดสินใจครั้งนี้ไหมอะ
เออจริงๆไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะว่า เออ จะพูดยังไงดีอ่ะคือ จริงๆมันไม่ได้ทะเลาะกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนกับพออาจจะเพราะว่าอายุมากขึ้นมากกว่าหนูรู้สึกว่าตอนนั้นหนูคบกับเขาโดยที่ไม่ได้
อืม
นึกกันว่าเอ้ยเราจะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงมันตอนนั้นหนูอายุแบบเด็กกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเริ่มโตมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวเนาะมันก็มีหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะเรียกว่าจบกันด้วยดีไหมครับลูกเพราะว่า
อ่าด้วยดีค่ะก็คือยังห่วงใยกันยังไงเขาก็ยังเป็นคนในครอบครัวหนูอะเนาะ
เออ
ในความรู้สึกหนูอะคือไม่ว่าจะพี่จะ ครอบครัวหนูยังไงก็รักเขาเหมือนกันแล้วก็ตัวพี่วิกเองเขาก็ยังหวังดีกับหนูอยู่เหมือนกันค่ะ
อย่างตลอดระยะเวลามันมีมันได้ปรับจูนแก้ไขไหมเพื่อที่จะได้ไปกันต่อมี
เออพยายามแก้ไขไหมเออ
แก้ไขไหมเหรอ จริงๆ มัน พวกเราไม่ได้รู้สึกว่ามันสามารถที่จะแก้ไขอะไรยังไงแบบได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นทางเลือกของเรา
หมายว่าจะพยายามต่างคนต่างปรับตัวเพื่อจะเออจับมือเดินไปกันต่อได้
เพราะว่าพวกเราสองคนแบบไม่ได้ทะเลาะแล้วมีอะไรต้องแก้ไขเลยทุกอย่างมันดีแต่ว่าอาจจะด้วยเรื่องของการทำงานมากกว่าหนูรู้สึกว่าเราน่าจะแยกกันไปทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ถ้าดูเหตุผลในการเลิกกันมันดูงงๆไงเป็นเลทว่าเอ้ย
หลายๆอย่าง
พี่ไม่รู้จะลง
มันคือเออจะสรุปยังไง
detail ตรงไหนพี่ก็เข้าใจอยู่ว่าหนูก็คงลง detail ลำบาก
หนู หนูไม่รู้จะลง detail ยังไงอ่ะแบบ
เออพี่ก็เลยไม่รู้จะไปถามยังไงเพราะว่า คำตอบมันดูปุ๊บคำตอบมันดูไม่กลมอะคำตอบมันดูแบบสิ้นสุดปุ๊บแต่ว่ามันก็ต้องมีถามต่อว่าอ้าว
เออ
เพราะยังไง
ทำงานด้วยกันทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ทำงานมาด้วยกัน
เออ
อืมอาจจะหนูรู้สึกว่าอ่ะคือพอมันคบมาจนจะร้องไห้
อ๋
เออใช่แล้วเออ
คือเหมือน
อ
เข้าใจละ
พี่ขอโทษลูกเออ
เอออ่ะพอบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสมาธินิดนึง
คือ เหมือนกับ เขาเรียกว่ายังไงดีหนูตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าโอเคเราอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการความมั่นคงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อในการเฮ้ยเราไปต่อคือแต่งงานเหรอ
อืม
เออเออ
ห รือเราจะทำงาน
เออ
หนูเลยรู้สึกว่าโอเคเราเลือกที่จะทำงาน
ก่อน อืมอืม
อ๋ออ๋อพี่เข้าใจแล้ว วิคเตอร์จะแต่งงานแต่หนูรู้สึกว่าหนูยังสนุกกับการทำงานกับการใช้ชีวิตณอายุตอนนี้อยู่
อย่างอย่างนั้นเหรอ
เอางี้ดีกว่าคือ
อ่ะ
<laughs> เอางี้นะ
อ่า
คือพวกเราสองคนนะคะก็ยังรู้สึกอยากทำงานกันทั้งคู่เออ
อืม
แต่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติทุกอย่างมันลงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆถามว่าอยากแต่งงานกันไหมก็ มันก็คงไปสู่จุดนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่ว่าตอนเนี้ยเราทั้งคู่รู้สึกว่าเราอยากทำงานกัน
อยู่สนุก step
อืม
ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
งั้นแสดงว่าจุด return จะมีไหมถ้าอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าต่างคนต่างแบบว่าเอ้ยไม่ได้มีอะไรติดใจอะไรกัน
อือันนี้หนูอะก็ไม่แน่ใจในระหว่างทางว่าโอเคระหว่างทางนั้นเราไปเจอใครหรือเปล่าหรือ
อืม อ่า
ทั้งคู่
เราจะไปกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปยังไงอ่าฮะ
แต่ยังไงก็ตามหนูก็ยังรู้สึกแบบผูกพันและเป็นห่วงแล้วก็ยังแบบ
มีความหวังดีอ่ะ
มีความหวังดีให้กัน
มันดี
ก็คือเราก็รู้สึกว่าเขายังเป็นพี่ชายของเราเราเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง
ใช่ ใช่
แม้จะไม่ใช่สถานะแฟน
ใช่ใช่
แต่ว่าในคู่ของเราอ่ะมันวางแผนมารู้สึกว่าถ้าในสามพี่น้องของเราอ่ะ
อ่า
คู่เราจะได้แต่งงานสุดไหมถ้ามองในมุมว่า
เออ
เออ
เรารู้สึกยังไงกับความตรงนี้
หนูอ่ะรู้สึกว่าหนูตัวหนูเองก็ยังไม่อยากเขาก็ยังไม่อยากเราเลยไม่กล้าตัดสินใจว่าเอ้ยยังไงเราใช่คือตัวหนูไม่ได้รู้สึกว่าอยากแต่งตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเราอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้าเหรอ
อื
ก็เลยไอยังไม่ได้คิดว่าไปจะไปไกลขนาดนั้น
ใช่เราไม่ได้คิดว่าจะไปไกลขนาดนั้นเราเลยรู้สึกว่า
ตอนนี้
เราขอพักก่อนนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็คบกันมานานแล้วเนาะอะไรเงี้ยก็เลยขอลองพักก่อนเพราะว่าพวกเราไม่เคยมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าไงเราอยู่ด้วยกันมาตลอดอะเราไม่
ก่อนพักก่อน อ่าฮะ เออ
เราตัวติดกัน
เคยรู้เลยใช่เราตัวติดกันจนเราไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเราอยู่คนเดียวจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออ แล้วพอที่ช่วงนี้พอพักจริงๆแล้วชีวิตรู้สึกไหมว่าขาดอะไรไปบางอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรแบบนั้นเพราะว่า
อืม
หนูรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เลิกกันแบบไม่ดีอ่ะ
อ่า
เออเราสามารถคุยได้เจอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ้ยเจอหน้าเขาไม่ได้อะคือเขาก็ยังเป็นพี่ชายหนู
อ่า
และเขาก็ยังโอเคใช่ไหมเพราะวันนี้เราพูดฝ่ายเดียวกันก็เลยเขาก็โอเคในสิ่งที่
ใช่ค่ะ อ่ะต้องไปถามเขาแล้วล่ะ
<laughs>
พี่เก่งอย่าทิ้งอย่างนี้สิลูก
เสียดายไหมลูกเพราะว่าก็
อ๋อ
มันนานมากเลยนะแล้วทุกคนก็ลุ้นคู่เรานะ
ถามว่าเสียดายไหมเหรอคะเออหนูไม่เคยเสียดายเลยอ่ะเพราะว่า
นี่มัน
เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว
<chuckles> อย่า เอาละเอาละ
หนูก็ไม่เคยเสียดายเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูรู้ว่าแบบ คือความรักนี้มันดีมากอะที่หนูไม่เคยเจอนะเอาจริงๆหนูก็ไม่รู้ว่าหนูกับเขาจะแบบเฮ้ยคบกันมานานขนาดเนี้ยแล้วเราไม่เคยมีปัญหาเราเข้ากันได้
อืมอืม อืมอืม
เออ
หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็เป็นเหมือน เวลาที่ทำให้หนูรู้ว่าแบบเออมันมีความสุขอะหนูเลยไม่รู้สึกเสียดาย
อืมอย่างวันนี้กลับมาเป็นสาวโสดแล้วมาใช้ชีวิตลำบากมาเพราะด้วยความที่พี่เขาดูแลมาตั้งแต่เรา ตัวเล็กจนอายุวันเนี้ยมันแปลกๆมันหรือว่ายังไง
อืม เขาก็ยังบอกหนูว่าแบบมีอะไรปรึกษาเขาได้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบ
เออ
หนูยังมีพี่สาวมีครอบครัวอะไรอย่างงี้มั้งก็เลยไม่ค่อยเหงา
เออ รู้สึกว่าชีวิตอิสระขึ้นไหมถ้าถาม
อันนี้คือ
เออ
ในแบบนี้
คืออิสระไหมหรอคือ ก่อนหน้านี้หนูก็อิสระกันทั้งคู่อยู่แล้ว
เข้าใจ
อ่า
เขาก็อิสระเราก็อิสระเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปมากขนาดนั้น
อืม อืม
อืมก็ยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สาม
ไม่อะค่ะ
แค่ถอยคนละก้าวเพื่อไปใช้ชีวิตก่อน
ครับ
ใช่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  <laughs> ใช่
ส่วนเรื่องจะกลับมา return ไม่ก็ดูไปอนาคต
อ่าอืมไม่แน่ใจไม่รู้ตอบไม่ได้เลยอะ
ไม่งั้นพี่ถามพี่เลยกันพอเราได้ถอยมาก้าวเราไม่ได้ใช้ชีวิตเราได้ใช้ชีวิตยังไงบ้างในสิ่งที่รู้สึกว่าฉันไม่เคยได้
ได้ใช้เลย
ทดลองกับสิ่งที่เคยเป็นมา
อืม เราอาจจะต้องขอเวลาก่อนเพราะว่ามันรู้สึกว่ายังไม่ได้นานมากที่เพิ่งห่างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ปรับตัว
ต่างคนต่างพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกับตัวเองเราอยากโฟกัสที่ตัวเองตัวพี่วิกด้วยก็อยากโฟกัสแบบ
อืม
อุ้ย
เขาก็มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากขึ้นอ่า
แต่มันเขาก็เยอะอยู่แล้วนะออกกำลังกายอ่ะ
ครับ
ใช่แต่แบบก็อันนี้ก็มากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยได้
ไม่งั้นพี่ขอละลาบเรารวมกันแล้วถ้า คนใดคนหนึ่งเจอคนใหม่มามันได้คุยกันไหมก่อนที่รู้สึกว่า
เออ จะแยกจากกัน
จะ move on
อืมจริงๆก็เราต่างคนต่างบอกว่าถ้าระหว่างเนี้ยแล้วเราเจอใครที่เรารู้สึกว่าเขาดูแลเราได้ดีแล้วเรา โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ทั้งหนูและเขาก็มีแต่ความหวังดีอะจริงๆคือเขายังบอกเลยว่าถ้าหนูเจอใครที่ดีเขาก็แบบ ใช่พี่วิกเป็นคนบอกหนูเองว่าถ้าหนูเจอใครที่ดีเลยเขาดีใจกับหนูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อู้เขาแมนมากเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาก็ยังเป็นห่วงเราเนอะ
ใช่เขาก็ยังเป็นห่วงแต่ หนูตัวหนูเองถ้าเขาเจอใครอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันก็คงเสียใจที่แบบเฮ้ยจังหวะมันไม่ใช่เราเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าเขาเจอคนที่ดีเราก็อยากให้เขาได้เจอคนที่ดีแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจก็คืออยากอวยพรอยากให้เขาเจอคนดีๆ
เออ ใช่ใช่
เพียงแค่เรายังไม่ใช่จังหวะนะที่เขาจะ
ใช่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตทุกอย่างด้วยอะเรื่องของความรักหนูก็ไม่เคยประสบแบบ
เออ เออ
ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าตอนแรกเราคบกันโอเคเล่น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 แบบโอเคแล้วก็รักกันไม่ได้คิดถึงแบบอุ้ยชีวิตจะต้องไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอมันโตขึ้นมาแล้วมันมีนอกเหนือจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อา อา อา
ไม่งั้นพี่หงนะตอนที่คบกันอะมันมีการวางแผนการอนาคตไว้ว่าถ้าเราจะ ต้องแต่งงานกันเพราะด้วยระยะเวลาในการคบมันยาวนาน
เออกี่ปีแต่งงานนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เคยเลยเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้มีเรื่องของการแต่งงาน
อืม
ตอนอายุเท่าไหร่อยู่ในหัวหนูรู้สึกว่าทุกอย่างอยากให้มันเป็นจังหวะที่หนูพร้อมมากกว่าค่ะ
เหมือนเรากลัวการที่จะต้องมาใช้ชีวิตคู่กันจริงๆหรือเปล่าพิกเล็ท
อืม น่าจะไม่น่าใช่หนูคิดว่าหนูอยาก แบบทำทุกอย่างให้เต็มที่หนูอยากทำงานให้เต็มที่ที่สุดก่อนแล้วเรารู้สึกกับตัวเองจริงๆว่าเอ้ยพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่เออ ไม่พอไปถามพอรู้สึกพอพูดแบบพวกนี้พี่มีความรู้สึกว่าเอาตลอดระยะเวลาเนี่ยคือพิกเล็ทไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เหรอเพราะจริงๆพี่ก็เห็นว่าเราก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้ว
คำถามนี้ของพูด
เอ อก็ ยังไงดีนะคือหนูรู้สึกว่า เออ จริงๆมันก็ทำงานได้เต็มที่ทั้งคู่เนาะเออใช่แต่ว่าอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่ามันตัวติดกันสองคนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อา เออ อ๋อ เออ
เลยแบบไม่สามารถอธิบายให้ใครหนูไม่รู้จะอธิบายยังไงใช่มันน่าจะเหมือนอยากให้เขาไปเติบโตแล้วเราไปเติบโตแล้วถ้าจังหวะนั้นมันแบบ
อาจจะไป
โอเคมันพอเหมาะพอดีกันทุกอย่างอ่ะมันเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มัน
เออ
อ่ะแม่ถามเรื่องพี่สาวเรา
เป็นเรื่องของ ค่ะ
มีน้องแล้วเรามีหลานแล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็แปลกมากคือหนูไม่เคยมีสมาชิกใหม่ในบ้านเรารู้สึกว่าเราเป็นคน
อ่ะเขา
ก็ตาม
น้องเล็กตลอด
น้องสุดตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย
พี่น้องเออ
มีน้องอีกคนมีหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เอ้ยแบบตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่เนยด้วยคนแรก
มีหลานแล้ว
เออเออเออ
ที่จะมี
เราเห็นความพยายามของเขาขนาดไหนเพราะเขาค่อนข้างที่จะแบบ
จริงๆก็หลายรอบเหมือนกันเราก็เห็นเราก็สงสารนะทั้งหนูทั้งพี่แจมที่บ้านทุกคนคือแบบเฮ้ยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่
มันก็มีช่วงที่เขารู้สึกว่าล้มเลิก แต่ว่าก็ คู่สามีภรรยาเขาก็คุยกันอะเนาะว่าเออโอเคแบบเขาตกลงกันวางแผนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า วางแผนกันเออ ตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคึกครื้นไหมคุณแม่เรา
อ๋อคุณแม่กับคุณยายชอบค่ะ
เออเออ คือลุ้นแล้วว่าแบบว่าหลานมาแล้ว
คือเราก็รู้สึกว่ามีก็จะทำให้ที่บ้านมีความสุขชีวิตชีวาขึ้นเพราะว่าทุกคนโตกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะได้มี
ชีวิตชีวาเหรอ เออเออ
หลานไว้ให้คุณแม่เลี้ยงค่ะ
เออ